เออ
ทั้งที่เหมือนเพิ่งคุยกันไปเองนะใช่ไหม
นั่นไง พี่ปอนก็บี้ขยี้น้องเหลือเกิน <laughs> น้องก็เครียด อะไรดี น้องพี่น้องภูวินคิดว่าพี่ปอนจะซื้ออะไรให้ เออ ลองเดาใจดูซิ ลองเดาใจดูซิ เป็นของขวัญพิเศษ
มีใครช่วยผมคิดหน่อยได้ไหมฮะ แบบเดาเดาใจอ่ะ
ฮะเดาใจ ชอบชอบความแฟนคลับ ของของ
อืม อ่ะ
เออ
ให้เขาตอบอย่างนี้เลยเหรอ
อะไร
ไม่แต่เอาจริงๆผมว่าตัวผมอ่ะเขาพี่เขาไม่ต้องให้อะไรผมก็ได้ครับผมก็รู้สึกโอเคก็ดีแล้ว
ให้ให้ใจแทนแล้วนะ
ข้อนี้ข้อนี้ถือว่าถูกนะคะ เพราะว่าเขาให้ใจกันและกันนะคะ อันหนึ่งคะแนน เย้ และข้อสุดท้ายค่ะ ถ้าต้องไปต่างประเทศด้วยกัน เมื่อกี้ถามแล้วว่าจะไปเกาหลี
ครับ
แล้วซีน moment ที่แบบ